สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่หมอนมีเสียงสิให้ฟังเนาะ แล้วก็เสียงอุละอุตังพี่น้อง ที่มันเว้าให้แม่หมอนเนาะ ว่าแม่หมอนบ่สัตย์บ่ซื่อ แล้วก็สิให้พี่น้องฟัง แล้วก็ให้เจ้าโตเพิ่นมาตอบเนาะ ตอบกับเสียงตัวนี้ล่ะ
สวัสดีจ้า FC ที่น่ารัก มา มาเฮา เอาตรงประเด็นเลยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เล่นมือถือ เล่นมือถืออย่างเดียว มาซอยกันจ้า FC ที่น่ารักทุกคน มา มา เฮามาซอยกันทวงมือถือให้น้องจอยกันเนาะจ้ะเนาะ เฮามาฟังคลิปนี้จ้ะ เฮามาเบิ่งคลิปนี้ มีหลักฐานจ้า พ่อแม่พี่น้อง มา มาฟัง
นี่คือโทรศัพท์ซัมซุงเด้อพี่น้องเด้อ
ซัมซุง บ่แม่นซัมซุง
649,000 กีบ เอาไปใส่ ดึงอันนั้น ฮะ ดึงอันนั้น เอาเก็บเลย
เบิ่งหน้าตามัน เครียดให้ FC ว่าซื้อให้มัน ซื้อให้น้องจอย แต่สุดท้ายน้องจอยก็บ่ได้เด้อจ้า FC ที่น่ารัก เบิ่งหนังหน้าคนขี้โกงค่ะ
พี่น้อง ซัมซุง ซัมซุงฮีโร่ รุ่นนี้มันก็ดีนะ มันก็เก็บความจำดี เล่นเฟซเล่นหยังก็สบาย มันก็ตั้งหยังให้หมดแล้วล่ะ เข้าเฟซเข้าหยังหมดแล้วล่ะในนี่นะ
ขอเบอร์แหน่เด้อ
649,000 กีบ
โทรหาน้องจอย ขอเบอร์แหน่เด้อหมอนเอ้ย แปะเบอร์ไว้อยู่คอมเมนต์มึงแหน่ อีหน้าขี้โกง
FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ฟังเด้อจ้ะ
โทรศัพท์ เพราะว่าเพิ่นสิคุยกับน้องจอยเพิ่นเนาะ ซื้อตัวลงถืกสุดพี่น้อง ถืกสุดแล้วนี่
แต่ใส่ล่ะ คือบ่เห็นได้ล่ะน้องจอยอะ ฮะ คือบ่เห็นได้ น้องจอยมือถือน่ะ ฮะ มึงเอาของเขาไปเฮ็ดหยัง เอามาคืนเขาไว้ อีห่า อีหน้าหนังแหน่แตด ฮะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้จ้อยกะขออนุญาต FC ทุกคนที่ว่าฮักแพงน้องจ้อยเนาะ มื้อนี้น้องจ้อยก็สิออกมาชี้แจงเรื่องโทรศัพท์เด้อ ที่ว่าแม่หมอนเพิ่นซื้อให้ลูก ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อให้ลูกหั้นน่ะ ลูกได้ฮับเลย นี่โทรศัพท์ลูกก็ได้ นี่ นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่โทรศัพท์น้องจ้อยเด้อ
นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ โทรศัพท์นางจอยเห็นบ่นี่ เออ มันบ่คืออีน้อยตาโปเว้าเด้อ ว่าแม่หมอนบ่ให้เด้อ นางจอยมานี่ นี่ มันชี้แจงนี่ นี่โทรศัพท์นางจอย เอาจอยจับ
นี่โทรศัพท์น้องจอยเลยนี่ แล้วเป็นหยังเนาะ เพิ่นคือมาอยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของแม่หมอนและลูกเนาะ แล้วเพิ่นคิดแนวใดอีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าแม่หมอนน่ะ ที่ว่าสิบ่ให้ลูกให้หลานคนนี้ ลูกหลานคนนี้ ได้มาคู่มื้อนี่ มีคู่มื้อนี่ ก็ย้อนลาว พวกเจ้าบ่ฮู้ พวกเจ้าอย่าเว้า อย่าเว้าให้ลาวหลาย ข้อยก็เบิ่งคือกันคลิปพวกเจ้า บ่แม่นข้อยบ่เบิ่ง ข้อยอีต้นป้าข้อย ข้อยบ่อยากให้พวกเจ้าเว้าให้ลาว เว้าให้ลาวเฮ็ดหยัง ลาวไปเฮ็ดหยังให้พวกเจ้า ข้อยถาม แล้วก็ข้อยก็ไปเฮ็ดหยังให้พวกเจ้า อันนี้ก็ขอโทษ FC ทุกๆคนก่อนเนาะ ก่อนน้องจอยสิเว้าออกกว่านี้ เพราะว่าน้องจอยบ่เคยลืมพระคุณแม่หมอน เพิ่นผู้ที่มีพระคุณกับข้อย นี่บัดนี้ข้อยสิขอเว้าคำหยาบคักๆ อีห่าน้อยเอ้ย เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าเจ้าบ่ได้ ข้อยบ่ได้โทรศัพท์ ข้อยได้ แล้วพวกเจ้าบ่ฮู้ แล้วพวกเจ้าอย่ามาเว้า พวกเจ้านี่ความคิดโง่ๆเนาะ อยากเว้าแนวใดให้ไผแล้วก็เว้า บ่ได้มีอีหยัง หาเรื่องหาราวแต่เว้าให้กัน ข้อยนี่โอ๊ย บ่อยากคิดซ้ำ มันเป็นเรื่องของคนอื่นข้อยแฮ่งบ่ยุ่ง ระหว่างแม่กับลูกแฮ่งกะเตะ ข้อยบ่อยากยุ่งซ้ำ เฮ็ดแนวใดเพิ่นก็เป็นแม่ลูกกัน เด้ออีห่าน้อยเอ้ย มึงหยุดได้แล้วกับป้ากูหะ อย่าด่าลาวอีก อย่าออกมาด่าลาวอีก เพราะว่ากูได้พอแฮงแล้วโทรศัพท์นี่กะ มึงจื่อไว้เด้ออีน้อยตาโปไอ้บาดนี้ คันกูเห็นมึงออกมาด่าป้ากูมื้อใดเลย กูสิออกมาเว้าอีกบาดนี้แฮงนะ
สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเนาะ บัดนี้แม่หมอนก็มีเสียงออกมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเสียงลูกหมาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหมามันออกมาเว้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นลูกคนเด้อ ลูกหมาออกในหีหมา ใส่พี่น้องฟังว่าเว้าแบบใด ให้แม่มาหาเด้อพี่น้องเด้อ
ด่านเปิดเมื่อไหร่ละบ้านยายหมอนน่ะแตกแสลกหลาย คอยดูสิ ใครปกป้องยายหมอนก็ปกป้องไป
ครับ
อยากได้ยายหมอนเป็นแม่ก็เอาไปเลย
แม่
เปิดเมื่อไหร่ละบ้านยายหมอนน่ะแตกแสลกหลาย คอยดูสิ ใครปกป้องยายหมอนก็ปกป้องไป
ครับ
อยากได้ยายหมอนเป็นแม่ก็เอาไปเลย
แม่
ด่านเปิดเมื่อไหร่ละบ้านยายหมอนน่ะแตกแสลกหลายคอยดูสิ ใครปกป้องยายหมอนก็ปกป้องไป
ครับ
อยากได้ยายหมอนเป็นแม่ก็เอาไปเลย
แม่
แมนครับผัวกับแมนครับ พี่น้องเอ้ยบักปากบาน ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องอันนั้นด่านเขาเปิดอยู่อีหลามาโลดเขาเปิดทุกมื้อมาโลดอีหลามาโลดเขามาทุกมื้อ เขาขามมาทุกมื้อมาเลย เขาเปิดอยู่ด่านน่ะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ถึงจะไปหายายหมอนนี่ไงรอให้ด่านเปิดเลยเนี่ย จะไปเลย ว่าเขาจะเอายังไง คนเป็นแม่จะเอายังไงกับลูก ถ้าเขาตัดขาดก็ตัดขาดกันในตรงนั้นแหละ ในไลฟ์สดของมันไม่รู้จะไลฟ์สดได้ไหมเนี่ยมันไม่มีคลื่น มันต้องอัดคลิปอย่างเดียวไปหายายหมอนนะ นะคะทุกคน รอดูนะ ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์แบบไหนเกิดขึ้น ส่งให้คนหลายๆ
ฟังไปนำกันพี่น้องฟังไปนำกัน
เมื่อไหร่ละบ้านยายหมอนน่ะแตกแสลกหลายคอยดูสิ ใครปกป้องยายหมอนก็ปกป้องไป
ครับ
อยากได้ยายหมอนเป็นแม่ก็เอาไปเลย อันนี้ก็อย่าลืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะขออันชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งเด้อทุกคน เพราะว่า จะมีคนมาใส่ร้ายมนสารพัดใส่ร้ายนะ ว่ามนน่ะสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่า อย่างเช่นพี่พากับพี่น้อย มาด่า อันนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ มาด่าฝั่งนู้นน่ะ มาด่าฝั่งนู้นน่ะ ไม่รู้เรื่องนะคะ ดิฉันไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่เชื่อก็ถามเจ้าตัวเองเลยนะคะ พี่น้อยทำคลิปชี้แจงนะจ๊ะ เคลียร์ให้หน่อยนะคะ เคลียร์ให้หน่อยนะ ค่อยไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอก ค่อยไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอก นั่นแหละ ข้อยบ่ได้บอกเพิ่นเด้อ อย่ามาเข้าใจผิดเด้อ ว่าข้อยเป็นคนเป็นหัวหน้าโจกโน่นนี่นั่น ก็ให้นั่นแหละค่ะ ก็ให้อุราอุตังจัด ด่ามันไปเยอะๆ ด่ามันไปเยอะๆ หน่อย ก็ให้นั่นแหละค่ะ ก็ให้อุราอุตังจัด อันนี้ก็อย่าลืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะขออันชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งเด้อทุกคน เพราะว่า จะมีคนมาใส่ร้ายมนสารพัดใส่ร้ายนะ ว่ามนน่ะสมรู้ร่วมคิดหรือเปล่า อย่างเช่นพี่ ก็ให้นั่นแหละค่ะ ก็ให้อุราอุตังจัด ด่ามันไปเยอะๆ ด่ามันไปเยอะๆ หน่อย ก็ให้ นั่นแหละค่ะ ก็ให้อุราอุตังจัด จัดมาเลยเด้อ พี่พาพี่น้อย จัดมาเลย เออ นี่แหละ ได้ยินจากปากข้อยแล้วบาดนี้ จัดเลย เอามันตายคืนโลด เออ ได้ยินหรือยังบาดนี้ นี่แหละ นี่แหละคือคำสั่ง พี่น้อย จัดมาเลย เออ นี่แหละ ได้ยินจากปากข้อยแล้วบาดนี้ จัดเลย เอามันตายคืนโลด เออ ได้ยินหรือยังบาด จัดมาเลยเด้อ พี่พาพี่น้อย จัดมาเลย เออ นี่แหละ ได้ยินจากปากข้อยแล้วบาดนี้ จัดเลย เอามันตายคืนโลด เออ ได้ยินหรือยังบาดนี้ นี่แหละ นี่แหละคือคำสั่ง พี่น้อย จัดมาเลย เออ นี่แหละ ได้ยินจากปากข้อยแล้วบาดนี้ จัดเลย เอามันตายคืนโลด เออ ได้ยินหรือยังบาด เตรียมปูสาดเด้อ ทุกคน สิจัดยายหมอนนะคะ เอาตามสบายใจค่ะ เตรียมปูสาดเด้อ ทุกคน สิจัดยายหมอน
ฟังเอาพี่น้อง เตรียมปูสาดเด้อทุกคน สิจัดยายหมอนเพิ่นว่า มาโลดอีหล่า หิมาเดินมันด่านเขาเจ้าเปิดอยู่ มาทุกมื้อ มาเลย มาเลย
ที่ตัวเองอะทำยูทูบอะ แทนที่จะเจียมเนื้อเจียมตัว ให้คนอื่นเขารัก ให้คนอื่นเขาสงสาร เพื่อจะได้ของขวัญมั่ง เออ อันนี้อะไรทำยูทูบ สมน้ำหน้า มึงเข้าใจบ่ สมน้ำหน้ายายหมอน <laughs> สมน้ำหน้ายายหมอน ไม่มีวาสนาที่จะได้เงินด้วย เออ ใจ กูบ่เปรียบเทียบนะ กูสมน้ำหน้า เออ เวรกรรมมันมีจริง สมน้ำหน้ากะละหัวจอ บ่มีเงินซื้อเนื้อกินราคา 350 น่ะ เข้าใจไหม สมน้ำหน้า มึงนึก กูบ่เปรียบเทียบนะ กูสมน้ำหน้า เออ เวรกรรมมันมีจริง สมน้ำหน้ากะละหัวจอ บ่มีเงินซื้อเนื้อกินราคา 350 น่ะ เข้าใจไหม สมน้ำหน้า มึงนึก ได้แหละ ถ้ากูฮู้ว่ากูสิมีแม่มาหมาแบบนี้นะ กูบุญมุดหีหมาออกมาเกิดดีกว่า เออ สิบอกไว้ให้ซะ พี่น้อง ได้แหละ ถ้ากูฮู้ว่ากูสิมีแม่มาหมาแบบนี้นะ กูบุญมุดหีหมาออกมาเกิดดีกว่า เออ สิบอกไว้ให้ซะ พี่น้อง ได้แหละ ถ้ากูฮู้ว่ากูสิมีแม่มาหมาแบบนี้นะ กูบุญมุดหีหมาออกมาเกิดดีกว่า เออ สิบอกไว้ให้ซะ พี่น้อง กูบ่เปรียบเทียบนะ กูสมน้ำหน้า เออ เวรกรรมมันมีจริง สมน้ำหน้ากะละหัวจอ บ่มีเงินซื้อเนื้อกินราคา 350 น่ะ เข้าใจไหม สมน้ำหน้า มึงนึก ได้แหละ ถ้ากูฮู้ว่ากูสิมีแม่มาหมาแบบนี้นะ กูบุญมุดหีหมาออกมาเกิดดีกว่า เออ สิบอกไว้ให้ซะ พี่น้อง ครอบครัวสูบ่อยู่ซื่อๆแม่นบ่ อยากให้กูได้ลงมือแม่นบ่ กูเฮ็ดนี่แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นแหละ กูโทรไปฝั่งลาว ถ้ากูสิจัดการ กูเสียเงินบ่ฮอด 10,000 บาท กูสิบอกว่าให้ซะ ขี้เยี่ยวซุนั้นมันสิเป็นสีม่วงเบิดน่ะ เดี๋ยว ครอบครัวสูบ่อยู่ซื่อๆแม่นบ่ อยากให้กูได้ลงมือแม่นบ่ กูเฮ็ดนี่แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นแหละ กูโทรไปฝั่งลาว ถ้ากูสิจัดการ กูเสียเงินบ่ฮอด 10,000 บาท กูสิบอกว่าให้ซะ ขี้เยี่ยวซุนั้นมันสิเป็นสีม่วงเบิดน่ะ เดี๋ยว
ฟังเอาพี่น้อง ฟังเอา คือได้ยินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่หมอนออกให้ฟังเด้อ เสียงนี่แม่หมอนก็เก็บไว้แต่ดนแล้ว ก็บ่ได้ค่อยเสียเอาออกดอก แต่ว่ามันเกินไปแล้วเนาะ มันเกินที่จะให้อภัย ก็เลยออกให้พี่น้องฟังทั่วโลกเนาะ เสียงนี่เนาะ แล้วให้พี่น้องไปพิจารณาว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้แหละ ผู้เป็นแม่นี่จะมีความรู้สึกจั่งใดเนาะ สมมุติว่าพี่น้องเนาะเป็นแม่นะ ถ้าลูกเป็นแบบนี้ เว้าแบบนี้นะ อาฆาตบาดหมาง จ้างคนมาฆ่า 10,000 บาท บ่เกิน 10,000 บาท จ้างคนไปฆ่าเพิ่นว่าเด้ ให้เพิ่นมาโลด ให้มา ด่านน่ะเพิ่นเปิดอยู่ทุกมื้อ มา บ่ต้องไปเว้าอยู่ประเทศไทยดอก มาโลด มาทำบ้านยายหมอนแตกสลายขาด มาเลย บ่ได้ว่าหยัง คลิปเสียงเนี่ยเอาไว้เบิด แต่ละเสียง แต่ละเสียงเก็บไปเบิด ไปเสนอการจัดตอกการจัดตั้งเจ้าโคตรลุงตาเบิดแล้ว เสียงนี่นะ มีหมด คนในบ้านหลัก 26 เนี่ยเขาก็อยากเห็นอยู่ อยากเห็นหน้าคนที่มาอยากทำลายบ้านยายหมอนน่ะ เขาอยากเห็นอยู่ เป็นหน้าผู้จั่งใด หลัก 26 บ้านนาธาตุ เขาอยากเห็นอยู่เด้อ เขียวไม้ไว้อีหล่า ไม้ไว้เด้อ เอา คลิปนี้กับแม่หมอนขอจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าซั่นว่าซี้ให้แม่หมอนเด้อ ไผสิด่ามามาได้ก็ว่ามามาเลย บ่ได้ว่าหยัง บาย